ยเจ้ามันผลมังกรโอเคทุกคนผมก็ได้ไปซื้อผลมังกรมาแล้วนะสี่ร้อยบาทแพงโคตรๆเป็นมังกรจีนนะฮะนี่ ขออนุญาตถือแอคทั้งเซิร์ฟเลยแล้วกันนะ นี่เป็นไงเดินแอคแอคเท่ๆถือผลมังกรไอเดิร์ดบังนะไหม เรียบร้อยมาอีทกันเลยครับผม อืมขมปีไม่ใช่ มาดูกัน สามารถคลิกตีปกติได้ไหนวะไหน ทูโคตรเท่ไปดูกันรีวิวผลมังกรไหม สวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวผลมังกรนะเป็นผลมังกรจีน rework ใหม่นะ นี่อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างกลับก่อนผลมังกรสามารถคลิกได้หนึ่งสองสามแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยคลิกได้สองสามครั้งนะครับแล้วก็เกตฟูรี่มันจะเพิ่มนะนะมันจะตีไกลนะดูนะเป็นคลื่นไฟเห็นไหม มันคลื่นไฟนะครับมันเป็นคลื่นคลื่นไฟ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะ นี่โคตรเท่อะบอกเลย skill แรกครับจะเป็นการยิงปืนเออยิง เหมือนอันเก่าอะแต่มันจะใหญ่ขึ้นครับถ้าเราชาร์จนาน ฟืบฟืบฟืบโอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับถ้าเป็นร่างมังกรนี่บอกเลยโดนทั้งเกาะ ดูไปอีกรอบนะฮะ ปู ปู เอาเลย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 ตุ๊ตุ๊ ตู้เรียบร้อย โคตรใหญ่นะครับ damage ก็ประมาณสี่พัน ประมาณนี้นะ ครับ skill สองก็จะเป็นการจับแล้วก็ทุ่มแบบนี้ มันเป็นคนแรงอะโคตรเท่ มันอันเก่านะครับแต่อันเก่าจะเป็นแบบจับปกติครับที่ผมรีวิวผมมังกรไปคลิปนั้นนะ มาดูใหม่อีกรอบนะครับเป็นเป้าหมายเดียวตุ้มจับลงน้ำ โคตรเท่อะ เท่จะจัด ถูกใจ ปึ๊บนะครับมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวรีวิวต่อไป skill เลยดีกว่า นี่ทุ่มทุ่มเขาแล้วนะฮะ จึ๊บ จังหวะนี้โอ้โหซิกซีนี่โคตรเท่มันอันเก่านะแต่อันเก่าจะพ่นจากมืออันนี้พ่นจากปากนะ ไปดู ฟึบฟึบอ่าคลิก เดี๋ยวตีก่อนแป๊บนึง skill cooldown ไม่เสร็จ skill cooldown ยังไม่เสร็จเลยโอ้ ดูไปนะฮะ ปูดโคตรเท่อะ stun ด้วยนะ skill นี้เป็น stun ฮะ คือแบบโคตรเท่เท่จัด เท่พอใจ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี่เรา skill รีวิว skill F นะฮะ การบินแบบนี้ครับเวลาล่อนลงมันจะมีไฟ นี่แล้วก็จะบินเร็วขึ้นด้วย เจ้าจ้านะแล้วก็โจมตีด้วยนะ จะโจมตีด้วยให้ดูนะฮะ นี่เล็งให้โดนนะปึ๊บมันจะเป็นการฟึบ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 นะฮะเหมือนใช้ปีกตีอ่ะ เหมือนหมัดก๊อตเลย แต่นี้มันดูแปลกๆนิดนึงนะมาเดี๋ยวอีกรอบนะ โอ้โหโคตรเท่ damage สามพันเอ้ย damage สองพันดิ damage สองพันนะฮะ มาดู skill เออ V กันเลยดีกว่าไหม V กันเลยฮะแปลงร่าง โอ้โห โคตรเท่ ดูมังกรจีนนี่สิ ตัวแอนิเมชันนะฮะโอ้โหดูการเลื้อย ครับดูการเลื้อยพ่นไฟได้ด้วยนะคลิกตีปกติ โคตรเท่ เท่บาดใจ นะ ฟืบฟืบเลื้อยดูการเลื้อยดูความเลื้อยนี่สิ ดูการเลื้อยโอ้โหแล้ววงแหวนอย่างเท่ เวลาเราเปิดปิดฮาคิมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ปิดนะ แล้วก็เปิดนะครับจะเพิ่มเกาะที่แขนมานะฮะ skill Z กันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ ชาร์จนะครับแล้ววงแหวนจะหมุนนะถ้ามันใกล้จบแล้วนะวงแหวนมันจะเปลี่ยนสีนะปุ๊บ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  เฮ้ยใหญ่เกินหน้าจอหน้าจอไม่พอเว้ย ใหญ่เกินนะมันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินนะฮะดู ว่าผมจะเล็งให้ดูนะฮะฟืบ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 ปูทั้งเกาะบอกเลยทั้งเกาะเกาะเล็กๆเนี่ยโดนทั้งเกาะ ครับ โคตรเท่อะเลื้อยให้ดูการเลื้อยดิ skill X นี่เป็นการหมุนแบบนี้นะแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะ โอ้ยติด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  อ่ะพ่นไฟก่อน ปึ๊บนี่ฟุบแบบนี้นะฮะกระหมุนของมังกรยุโรปจะเป็นการปล่อยกรงเล็บนะฮะอืม ครับเดี๋ยวเราให้ดู skill C ดีกว่า skill C โคตรเท่ นี่ skill F เป็นรอบนึงเป็นไง สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า มาดู skill C กันเลยนะฮะ skill C บอกเลยโคตรเท่ ตื้อเอาติดต้นไม้เฮ้ยเอ้า โอ้โหโคตรเท่ทุกคน โอ้โห มังกรเท่จัดโอ้โหแต่มังกรเท่จริงๆนะเท่มากเลยฮะ มังกรคือโคตรเท่มังกรจีนมัน โคตรเท่ ดูวงแหวนสิ โอ้ my god นี่ skill C โอ้ โอ้ my god skill C โคตรเท่ skill C แบบ พี วี พี ดีมากเลยฮะ เจอมังกรที่แบบร้องสแปมเมอร์ครับอันนี้ถ้าฟังระบาด skill F นั่นเอง อันนี้เอาไว้เคลื่อนที่หรือตามคนฮะมันหมุนได้ประมาณเจ็ดวิ ครับเมื่อโดนมอนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวแบบนึง ไว้บินช้าจังวะนี่โดนมอนมันทุ่มลงกับพื้นแบบนี้ ไปที่สองสามพันฮะสี่พัน ร่างมังกรอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูร่างไฮบริดดีกว่า เป็นไฮบริดนะครับก็คือหลอด fury สีส้มมันจะมีสีส้มสีแดง ซึ่งต้องทำให้หลอด fury นะครับสีส้มติด ให้เต็มก่อนนี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ ให้บิดมีอะไรดีนะครับ ตีขึ้นจะไกลขึ้น จะตีเป็นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แบบนี้ครับ นับใหม่นะ มันจะตีไกลขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ มันจะตีไกลมาก ให้ผิดก็เหมือน เหมือนคนปกติเลย เนี่ย มันแค่ skill มัน อึด มันอึดขึ้นนะ แต่มันก็ damage แรงขึ้นแค่นั้นนะฮะ ก็เป็นแค่ร่างไฮผิดเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ ก็เอาไว้ฟาร์มของได้เนาะร่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วนะฮะ เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรแล้วผลมาก่อนอะ มาแปลงร่าง โอ้โห ลาไปก่อนครับฟูนี่ กูซัดให้ดูอื้อ skill C ไหน skill C ก็เท่ ชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ไปละ ไป